ตัวอะไรเนี่ย เราไม่เปลี่ยนท่าด้วยนะ เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ แบบนี้ปิดประตูรถอ่ะ
เอาค่ะพี่น้องค่ะ ตัวป่วน ซี อี โอ ประจำบ้านตรวจสอบอีกแล้วค่ะ ตรวจสอบจนมุ่นอุ้ยปุ้ยจะยังตัวยังเลยพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ เป็นตาเป็นตาไห้ Yai Lin อุกอังหัวใจบ่ค่ะพี่น้องพุ่นน่ะ โอ้ยพุ่นลงมาแล้ว ลงมาแล้ว อื้อหือ คักจะเป็นคักพุ่นน่ะ ตอนนี้ก็ห้าทุ่ม สิหกทุ่มแล้วพี่น้องหลานก็ยังมาสร้างวีรกรรมให้ยาย เบิ่งค่ะเบิ่งหน้านี่ค่ะ มานั่งฟังว่ายายเว้าเสยเลยค่ะ ว่าไงมีคุณ you happy or not you do like that หืม Are you happy จะเป็นคักพี่น้อง มีแต่งานเข้าสิหกทุ่มเลยเด้อค่ะ สิให้ Yai Lin มาทำความสะอาดบ้านอีกพี่น้องเบิ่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 งแจนี่ค่ะ เบิ่งแจนี่ก็มุ่นอุ้ยปุ้ยคือกันกับพี่น้องตุ๊กตาแต่ละตัวกระจกใส่จกพุ่งออกจนบ่เหลือค่ะ อันนี้ก็เหี่ยวแบ้วแต้วค่ะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง เนี่ย เหี่ยวแบ้วแต้วขาด จกออกมาจากที่เป็นหมอนเด้อค่ะ หมอนตุ๊กตา บ่เหลือค่ะพี่น้องบ่เหลือ เบิ่งเอาค่ะ โอ้ย นี่ก็คือกันค่ะ เนี่ย ขาดแล้วค่ะ หมอนของลูกสาว ตอนเพิ่นขึ้น ตอนเพิ่นขึ้นเครื่องบินมาเมืองไทย บินจากฟินแลนด์มาเมืองไทยค่ะ มาฮอดน้องมีคุณก็ขอซะแล้วก็จัดการกับพี่น้อง โกนจางวางค่ะ อืม เนี่ยล่ะค่ะ เบิ่งพุ่นน่ะ นางอยากได้ อืม จะเป็นคัก อืม สิว่าจั่งใดล่ะพี่น้อง หลาน Yai Lin เป็นแบบนี้พี่น้องเอ้ย มันสิแก้จั่งใดพุ่นน่ะ มุมเดียวพี่น้อง คัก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  นั่นก็คือกัน บ่เหลือหยังพี่น้อง เหลือแต่ตัวอ่อนต้อน เอ้า เดี๋ยวสิยกให้เบิ่งเด้อค่ะ ถ้าบ่เชื่อ เนี่ยค่ะพี่น้องไว้แต่สิโตน นาก็ไป ท้องใส่ก็บ่เหลือโดนโจกพุ่นน่ะ เหี่ยวแบ้วแต้วค่ะ คอก็ขาด อืมตาสิโตน เอา อยากได้ก็เอาไป ไปไปเล่นบ้านเล่นผู้เดียวเด้อยายบ่เล่นนำ ยายเมื่อย เฮ้ยจะมันคัก อืม คัก ก็เปียกย้อนไปเล่นน้ำพี่น้อง กินน้ำก็บ่ได้กินธรรมดา กินแล้วสืบขึ้นมาแล้วก็พ่นคือช้างน้อยนี่ก็เปียกค่ะพี่น้อง เปียกครับเปียก ภูมิใจในตัวหลานค่ะพี่น้องเฮือนมุ่นอุ้ยปุ้ยค่ะ อืม มุ่นอุ้ยปุ้ยมุ่นอุ้ยปุ้ย บ่เหลือหยังเลยเฮือนซานบ้านซองนี่หาความเป็นระเบียบเรียบร้อยบ่ได้ก็ญ้อนหลานนี่ล่ะค่ะ นั่งฟังเซยคือบ่ได้เฮ็ดอิหยังผิดนี่ค่ะ พู้นหาวอีก เฮ้ยเมื่อยเมื่อย เมื่อยจิตเมื่อยใจหมดคำสิเว้ากับหลานค่ะ เอ้ยคักขนาด นอนแบ้วแต้วอยู่ใต้อั่น โต๊ะนี่พี่น้อง ก็บ่แม่นว่าสภาพดีเดะกัดจกไส้จกพุงออกคือกันจากตัวพองๆงามๆก็เหลือคือเห็นนี่แหละค่ะพี่น้อง อืม โซฟานี่หมอนก็กระจัดกระจายค่ะญ้อนฝีมือหลาน พู้นแล่นขึ้นไปอีกแล้วค่ะ โอ้ย ว่าไง หือ อะไรอยู่ในปาก ทำไม หลายครั้งเลย